สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมคลินิกนะครับ ที่ทำด้วย Google Web App นะครับ โดยบันทึกข้อมูลเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ที่เป็น Google Sheet นะครับ ทีนี้ ก็ได้พัฒนามาถึงเวอร์ชันที่ 23 25.4.2 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมี ปรับหน้าตา UI นะครับในแท็บ ทะเบียนผู้ป่วยให้เหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ก็ โดยก่อนหน้านี้จะเป็น เราจะค้นหาในช่องเดียวนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ กรองผ่าน ระบุวันได้นะครับ กรณีที่ท่านอยากทราบว่า วันนี้มีคนลงทะเบียน กี่คนชื่ออะไรบ้างนะครับ หรือ เลือก ตั้งค่า default นะครับ ก็จะเป็น ค่า default ของมันก็จะเป็นวันนี้นะครับ วันปัจจุบัน ทุกครั้งที่เรามีการลงทะเบียน หรือว่าเปิด หน้าโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการ เซต default เป็นวันนี้นะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนเป็นวันอื่น ก็ได้นะครับ อย่างวันนี้นะครับ มี 12 มี 9 รายนะครับ ก็สามารถที่จะค้นหารายชื่อ ได้นะครับว่า ในวันนี้ใน 9 รายนี้มีคนชื่อหอหีบ นะครับ ชื่อหรือนามสกุลหอหีบเป็นใครบ้างนะครับ นอกจากนี้ ในส่วนของแท็บตรงนี้ก็จะแสดง จำนวนนะครับ ผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ว่ามีทั้งหมด 9 รายนะครับ แต่ถ้าเป็นทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 35 ราย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการเวอร์ชันนี้ก็จะเรื่องมี พัฒนาเรื่องของ HN นะครับ หรือว่า number นะครับ ที่ จะมีการเรียงลำดับให้อัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ลำดับที่ 1 นะครับ มาเรื่อยๆ จนลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ ทีละ 1 ทีละ 1 ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเนาะ เดี๋ยวผมจะลองลงทะเบียนให้ดูก่อนนะครับ การลงทะเบียนก็มี 2 รูปแบบนะครับ เราจะ ลงทะเบียนโดยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือว่าชื่อนามสกุลก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ชื่อนามสกุลก่อนนะครับ โดยชื่อนามสกุลก็เอามาจากเว็บไซต์สุ่มนะครับ สวมชื่อนามสกุลออกมานะครับ แล้วก็กดดำเนินการนะครับ แล้วก็เลือกสมมติเลือกเพศนะครับ ตรงนี้ HN นี้ จะยังไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นแสดงก็ต่อเมื่อเราทำการบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทีนี้ในระบบนี้จะมีการป้องกันนะครับ เลขบัตรประจำตัวซ้ำได้ด้วยนะครับ นี่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมลองบันทึกไปก่อน เมื่อเราทำการบันทึกนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมด ไม่เกินประมาณ4วินาทีนะครับ แล้วแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ชื่อก็จะมาอยู่ในลำดับนี้นะครับ ก็จะเป็นการ รันลำดับอัตโนมัติก็คือเป็นลำดับที่ 36 นะครับ ทีนี้ 36 ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าวันนี้เราลงทะเบียนใครไปบ้างเนาะ ทีนี้ผมก็จะ เข้าไปแก้ไขนะ สมมติผมจะแก้ไขเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผมจะเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของ คุณสุพิยานะครับ ถ้าเรามาใส่มันก็จะแสดงว่า มันก็จะ alert ขึ้นมาว่ามีคนลงทะเบียนแล้วนะครับ โดยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้นะครับ ก็จะเป็นการป้องกัน ไม่ให้เกิดลงทะเบียนซ้ำนะครับ ในเลขบัตรประจำตัวประชาชนเดียวกันนะครับ กดแก้ไขครับ ตรงนี้ก็จะมานะครับ4วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันคำนวณอายุก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะคำนวณอายุให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ใส่วันเดือนปีเกิดเป็นคศเข้าไปนะครับ กดแก้ไข ตรงนี้ error แล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ สามารถที่จะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็ คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่จะนำไปใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ